เร็ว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 เอาถ้วยมาเร็วๆค่ะเอาเร็วๆค่ะเร็วค่ะ เอาเร็วเร็วเร็วค่ะ โอ้อ่ะ Tiger hat Hunger. Geichen, komm auf. Geichen, komm. Geichen, komm auf. Geichen, komm auf. Pinky, komm. Pinky, komm auf. Pinky. Pinky, komm. Pinky. Pinky is here. So, alles Hunger. กินไก่ต้มอันนี้ฮะ กินไก่ต้มฮะ Und Pinky, komm. Pinky, komm auf. Pinky, komm. พิงกี้กินด้วยสิฮะ Pinky, komm. Pinky, komm. Pinky, komm. Wo ist die Pinky? Pinky. Hello. Pinky, komm. Pinky, was ist schon? พิงกี้กินด้วยค่ะ โอเค พิงกี้กินด้วยค่ะลูก Pinky ist da. <laughs> Alle vier zusammen. Okay. Jo. Was ist denn? อันนี้กินอกไก่นะคะ อกไก่ต้มนะคะ อกไก่ต้ม อกไก่ต้ม นี่อ่ะ Yummy, yummy, yummy. อร่อย Chilo hat Hunger. ชิโร่พอแล้วนะครับ อิ่มแล้วพอนะ เดี๋ยวอ้วกนะครับ อันนี้ไว้พรุ่งนี้นะครับลูก มีใส่ตู้เย็นไว้ให้นะ โอเค อุ้ยหกเลย ไก่ต้มอร่อยมากเลย